สวัสดีครับแฟนๆพากย์เองนักเลงพอทุกท่านครับ วันนี้ขอเสนอกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ คู่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ระหว่าง เอ เอส โรม่าครับเจ้าบ้านครับ ทีมอันดับ ห้า ในขณะนี้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ ซี มิลานครับ ทีมอันดับ สี่ ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลา ห้า ทุ่มตามบ้านเราคืนนี้นะฮะ โดยทั้งสองทีมครับ ตอนนี้มีแต้มเท่ากันที่ ห้าสิบหก คะแนนจาก สามสิบเอ็ด เกมและในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการชิงอันดับ top four นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูรายชื่อผู้เล่นกันเลยครับ และนี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่านะฮะ วันนี้มาในแผน สาม สอง สาม สอง นะครับ หรือว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง นะฮะ โดยคู่หน้าตามข่าวที่ออกมานะครับ จะเป็นการจับคู่ระหว่างแทมมี่อับราฮัมนะฮะ จับคู่กับโอลาโซบักเคนนะฮะ โดยมีเปเยกินี่นะฮะยืนเป็นหน้าต่ำหรือว่ากลางรุกนั่นเองครับ โดยสี่กองกลางครับไล่จากขวาไปซ้ายเนี่ยมีซาเลฟสกี้นะครับ คริสตันเต้มาติดแล้วก็สปินัสโซล่านะครับ ในส่วน สาม ประสานกองหลังนะครับ ก็จะมีมันชินี่ครับ คุมเบลล่าแล้วก็อิบันเยสครับ รับประตูเป็นหลุยปาทิซิโอนะครับ ในส่วน เอซี มิลานครับมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ ประตูเป็นไมค์เมยองนะฮะ แนวรับก็จะมีคาราเบียคาลูลูครับ โทโมริ แล้วก็ทางฝั่งของเตโอเอนันเดสนะฮะ คู่กลางวันนี้จะเป็นคูนิชนะฮะ จับคู่กับโตนาลี่ กลางรุกเป็นเบนนาแซนะครับ ปีกขวาวันนี้เป็นโอกาสของบาฮิมดีอาร์ แล้วก็ปีกซ้ายราฟาเอลเลอาครับ ปีกตัวเก่งนะครับ ส่วนหน้าเป้าก็เป็นโอลิวิเยชีรูนะครับไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ Let's go มาครับทุกท่านครับ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ คู่เด็ดในคืนนี้เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับ ห้า นะครับ เอ เอส โรม่าเจ้าบ้านฮะ กับ เอ ซี มิลานในอันดับ สี่ นะครับ ถือว่าเป็นคู่ชิง top four ในขณะนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าทั้งสองทีมณตอนนี้มีแต้มเท่ากันครับ ห้าสิบหก คะแนน Head to Head สิบ เกมหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านโรม่าสถิติค่อนข้างที่จะเป็นรองนะฮะ เพราะว่าชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับ เสมอ สาม และแพ้ต่อ เอ ซี มิลานไปถึง หก เกม วันนี้ เอ ซี มิลานมาในนามทีมเยือนนะครับ ก็ใส่เสื้อสีขาวล้วนนะฮะ ในทางส่วนเจ้าบ้าน เอ เอส โรม่านะครับ ก็มาในชุดสีแดงเลือดหมูครับ ทั้งชุดครับ เป็นสีเสื้อตัวเก่งแล้วก็เป็นสีประจำสโมสรของพวกเขานะครับ ทั้งสองทีมก็จัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เป็นชุดที่ดีที่สุดนะฮะมาเจอกันครับ โดยเฉพาะทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยฮะโรม่าครับมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ตัวละครที่น่าสนใจก็เป็นโซบัคเคนเลยครับหมายเลข สิบแปด ฮะวันนี้ได้รับโอกาสลงหน้าคู่จับคู่กับแทมมี่อับราฮัมเลย ในทางส่วนของ เอซี มิลานครับมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับกลาง สาม คนวันนี้เป็นคุนิตโตนาลี่และเบนนาแซฮะ เรียกว่าจัด สาม กองกลางที่ วิ่งไม่มีหมดฮะ มิดฟิลด์ไดนาโมทั้งหมดครับ กะจะมาทำลายแดนกลางของเจ้าบ้านโรม่าเลยครับ และเกมเริ่มครับคุณผู้ชมครับโรม่าเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะฮะ บอลอยู่ที่เปเยกรินี่ฮะไหลมาแทมมี่อับราฮัมแล้วตวัดยิงเร็วแล้วหูยต้องต้องกระโดดรับเลยฮะไมเมยอง โดนทักทายเร็วตั้งแต่ สองสาม นาทีแรกเลยครับ เตโอเอนันเดส โยกไปโยกมาแล้วคืนมาที่โตโมลีครับ ตวัดขึ้นหน้าไปเข้าทางของคริสตันเต้เบนนาแซให้ต่อที่บราฮิมดีอาร์ต่อมาที่โอลิวิเยชีรูคืนมาที่เบนนาแซครับหยอดเข้าไปในกรอบเขตโทษโอ้โหเลยผ่านหัวของดีอาร์และอีบันเยสออกหลังไปครับ เปิดยาวๆขึ้นไปครับ เป็นจังหวะเล่นสั้นนะฮะ เลือกที่จะเล่นบอลสั้นแล้วขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ คืนมาที่อีบันเยส โรม่าได้บอลที่สปีนัสโซล่าคืนมาที่อีบันเยสใหม่ อีบันเยสมาที่มาติชคืนมาที่คุมบูล่าฮะ ค่อยๆเคลื่อนเกมขึ้นมาแล้วจ่ายกันไม่ดีครับเจ้าบ้านโรม่าเป็นบอลของทีมเยือนเอซีมิลานจะคืนคืนมาก็ย้อนหลังไปครับเป็นบอลของโซบาเคนคืนมาซาเลฟสกี้จ่ายขนาดเส้นมาโซบาเคนครับดวลกับคาลูลู คืนคืนมาตั้งที่คริสตานเต้ครับโรม่าคริสตานเต้แหวกเข้าไปแล้วไหลต่อบอลแหมกาจะฝากไปที่โซบาเคนก็โดนชิงตัดหน้าไปได้สก่อนครับแล้วจะเป็นโอกาส ขึ้นเกมมาของทีมเยือนเอซีมิลาน โตนาลีครับคืนมาเซตที่โตโมริ คาลูลู เปิดขึ้นไปทางด้านขวาครับบาฮิมดีอาร์ตัวเล็กแต่โอ้โหจะมงพักบอลต่อให้เพื่อนครับกลายเป็นมงเสียออกข้างครับแล้วทุ่มเร็วมาครับโรม่าให้มาที่ แทมมี่อับราฮัมครับผิวหนีคาลูลูมาได้แล้วด้านในมีโซบาเคนเปิดมาโซบาเคนง้างเท้ากำลังจะยิงแต่ยังได้ในจังหวะสองครับโรม่าโรม่าฝากมาไปเยกิดี้แล้วซาเลฟสกี้ซาเลฟสกี้โยกซาเลฟสกี้โยนให้คริสตานเต้แล้วแทงมาโซบาเคนต่อที่เปเยกรีนนี่โอ้โหโอกาสทักทายครั้งที่สองแล้วครับของโรม่าโอ้ยังคงไม่ผ่านมือของไมค์เมยองครับ แล้วโอ้โห แหมตอนแรกทำท่าเหมือนจะเสียการครอบครองบอลผู้ตัดสินมาเป่าย้อนหลังให้ฟาวล์กับราฟาเอลเรอัลนะโอ้โหกระโดดถีบหลังเลยแม่มันชินี่ โอ้ดุเดือดเหลือเกินครับดุดันไม่เกรงใจใครเลยฮะ เปิดลูกนิ่งขึ้นไปครับจ่ายมาที่คาลูลูฮะครูนิช ออกด้านข้างครับคาราเบีย คาราเบียฝากมาบายฮิมดีอาร์ข้ามหลอกอีบันเยสลงไปเลยครับแล้วจี้เข้ามาในกรอบเขตโทษยังฝืนมาได้อยู่จังหวะสุดท้ายไปเสียหลักครับแล้วเสียบอลบาชีรูจะพยายามไปช่วยเก็บบอลก็เก็บไม่ได้ฮะแต่โรม่าพอโดนบีบสูงก็ต้องรีบเคลียร์ออกข้างครับเน้นชัวร์เน้นปลอดภัยไว้ก่อน คาราเบียทุ่มมาที่บาฮิมดีอาร์สบาฮิมดีอาร์สออกด้านข้างที่คาราเบียคาราเบียชิงหนึ่งสองสูดเส้นหลังแล้วยังไม่เปิดวนเข้าซ้ายคาราเบียไม่ค่อยถนัดครับเลือกจ่ายมาเบนนาแซ่เบนนาแซ่พิงแล้วจะพลิกพลิกไม่ได้ย้อนคือมาที่ครูนิชฝากมาโอริวิเยชีรูขวาก็ต้องยิงกันแล้วยังติดบล็อกอยู่ครับยังไงดีครับเอซีมิลานครูนิช ถึงจี้ชีรูเข้าซ้ายแล้วยิงคราวนี้ก็ไปตรงตัวของลุยปาทิซิโอฮะ ทักทายคืนบ้างครับทีมเยือนเอซีมิลานครับซาเลฟสกี้ครับพักบอลมาที่คริสตานเต้ โซบาเคนคืนมาคริสตานเต้เปิดยาวขึ้นไปครับโอลาโซบาเคนให้กับเปเยกรินี ซาเลฟสกี้ฮะ ซาเลฟสกี้ผิวดีโตนาลี่คือบาที่คริสตานเต้ ฝั่งซ้ายเพื่อนยังไม่เติมนะฮะคริสตานเต้เห็นแล้วฮะสปินาโซล่าเติมสูงขึ้นมาแล้วไหลเข้าด้านในไม่ถึงแทมมี่อับราฮัมชีโรมงพักตั้งบอลมาที่ราฟาเอลเรอัลเรอัลจะไหลต่อก็ติดคริสตานเต้แค่แหมบอลค่อนข้างที่จะ ดวลกันตรงกลางสนามแล้วขอยิงไกลอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไม่ตรงกรอบกับเปเยกรินี่ โอ้ทักทายสามครั้งไปแล้วกับโรม่าฮะตรงกรอบสองครั้งยังไม่มีประตูฮะในขณะที่ทีมเยือนเอซีมิลานนี่ยิงไปสองครั้งแล้วนะ โอ้ครึ่งแรก มีโอกาสลุ้นประตูกันเกิดขึ้นห้าครั้งไปแล้วนะฮะแต่โอ้ยัง เหลือจะเชื่อครับคือยังไม่มีประตูเกิดขึ้นจากโอกาสยิงทั้งหมด เปเยกรีดิ้งเปิดไปติดตัวโมริแล้วย้ำขึ้นไปด้านบนฮาซาเลฟสกี้แต่เหมือนจะแรงเกินไปครับ ไปรู้ได้ตั้งแต่ขึ้นมาของเอซีมิลาน ไมเมยองเล่นสั้นครับ ฟุตบอลในช่วงพักหลังๆครับในสมัยใหม่นะส่วนใหญ่จะเป็นการต่อบอลจากหน้าปากประตูขึ้นมานะ น้อยทีมนะฮะในยุคนี้ที่จะเป็นการบอมขึ้นไป โตนาลี่ให้ชิรูป้ายเร็วต่อเรเอาเลเอาจะคืนที่ชีรูชีรูยังตามมาเก็บบอลได้ออกด้านข้างให้กับเตลคืนมาเลเอาป้ายต่อบาเบนนาแซ พลิกแต่มันเข้าขวาก่อนจะวนเข้าซ้ายแล้วไหลต่อที่เลเอาแล้วซัดด้วยซ้ายครับโอ้โหปาทิซิโอต้องทุบออกหลังไป เอาละครับมิลาน เริ่มที่จะใกล้เคียงขึ้นเรื่อยๆครับกับโอกาสของพวกเขาครับโอเบนดาแซพลิกขาช่องจ่ายให้กับเลเอาจนเจอครับและเลเอาก็ซัดเร็วด้วยซ้ายครับต้องชมปาติซิโอครับ ยังผวาปัดออกหลังไปได้ เตะมุมครับโตนาลี่ เวงเข้ามาแล้วเปิดโค้งๆแล้วโอ้ยหมกเคลียร์ไปก่อนจังหวะสองให้บอลมาครูนิชถึงที่บาฮิมดีอาร์สแล้วผิวหนีหนีมาเปเยกิดี้ครับลงมาช่วย ล้วงบอลต่ำเลยครับโอ้แต่โซบาเคนเองก็ช้าพอช้าแล้วเสียบอลมาเข้าทางของเอซีมิลานโอ้แต่คาราเบียก็ทำบอลแล้วจ่ายกันไม่ดีไปเข้าทางของเลเอาแต่เลเอาโอ้โหดูครับคิสซันเต้โอ้ต้องชมเลยฮะจังหวะมาช่วยเกมรับในจังหวะเมื่อสักครู่ฮะสุดท้ายแล้วจบครึ่งแรกครับยังคงไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ สถิติการเล่นในครึ่งแรกที่ผ่านมาครับโอกาสยิงที่เท่ากันเลยฮะยิงไปฝั่งละสามครั้งครับแต่เป็นทางฝั่งของทีมเยือนเอซีมิลานที่ยิงเข้ากรอบได้มากกว่านะครับสามต่อสองครั้งนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์การครองบอลทีมเยือนมิลานก็ครองบอลได้มากกว่าเป็น ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รูปเกมในครึ่งแรกที่ผ่านมาเป็นว่า ทางฝั่งของทีมเยือนครับ เหนือกว่าอยู่นิดหน่อยนะแต่โอกาสก็ใกล้ๆกันนะครับ มาลุ้นต่อใน สี่สิบห้า นาทีหลังครับคุณผู้ชมครับ ครูดิตครับฝ่าบาเบนาแซต่อที่โอลิวิเยชีรูชีรูเข้าสายแล้วซัดเข้าด้วยอุ้ยนึกว่าหายครับ โอ้ตาข่ายไม่ไหวตอนแรกผมนึกว่าเสียบเสาไปแล้วครับอู้ชีรู เงื้อเท้ายิงด้วยซ้ายโอกาสดีใกล้เคียงแบบสุดๆครับปาทิซิโอคือบินไม่ทันแล้วครับ อู้ทางเสาไปนิดเดียว เล่นสั้นครับปาทิซิโอครับมาที่สปินัสโซล่าคืนมาตั้งที่อีบันเยส มาติช มาที่อีบันเยส อีบันเยสให้เข้ากลางคริสตานเต้คืนมาครับ กูบูล่าหยอดมาด้านบนครับซาเลฟสกี้ ซาเลฟสกี้เจอกับโตนาลีเตะอัดไปทีนึงครับ เอาลูกทุ่มนะฮะโรม่า โอลาโซบาเคนทุ่มเข้ามาที่เปเยกรินี ไหลฝ่าเข้ากลางมาติดมีพื้นที่หยอดมาด้านซ้ายสุดโอ้โหจะให้สปินัสโซราก็แรงแล้วก็ลึกออกหลังไป คิดดีนะฮะสำหรับมาติดครับแต่ว่าน้ำหนักมันแรงไปหน่อยอะคือถ้าวางแม่นๆแล้วสปินัสโซราเกี่ยวบอลลงเล่นต่อได้เดี๋ยวโอ้โหน่าดูครับ เอซีมิลานไม่สนใจแล้วโอ้โหแต่บาฮิมดีอาร์ก็ช้าไปหน่อยแต่แทมมี่อาบาฮัมเองก็เสียบอลคืนให้กับมิลานเร็วเหมือนกันครับ โตนาลี่มาที่เบนนาแซ ให้ต่อเรเอาแล้วโอ้โหชีลูเกี่ยวได้แล้วเกือบจะเลี้ยงผ่าน แนวรับเจ้าบ้านโรม่ายังช่วยกันได้ดีแล้วตูมเดียวขึ้นมาครับโซบาเคนจะพักบอลต่อให้เพื่อนก็ไม่แม่นอีกครับบอลเข้าทางเตโอเราเลเอาข้ามโลโคตรหล่อเท่ครับหลุดไปแล้วแล้วเปิดมาชีรู แม่แรงแล้วก็ลึกเข้ามือปาทิซิโอครับโอชีรูเข้าชาร์จไม่ทันแล้วคว้างเร็วออกมาทางฝั่งซ้ายครับสปินัสโซล่าไหลไปเลยครับแทมมี่อาบราฮัมครับฉีกออกมาริมเส้นแทมมี่ฉีกหนีคาลูลูแล้วโยกโอ้โหไม่ผ่านคาลูลูครับดักอยู่เลยฮะดักแม่นเหลือเกินครับ เรามีลานครับสวนขึ้นมาทางฝั่งขวาครับบาฮิมดีอาร์เหมือนเดิมครับภาพเดิมเลยฮะ พอบอลมาที่บราฮิมดีอาร์แล้วด้วยความที่เจ้าตัวตัวค่อนข้างเล็กครับจะพยายามเอาตัวพิงบังแล้วบังไม่ค่อยจะอยู่ครับ โรม่าครับได้บอลที่โซบาเคนอุ้ยเข้าซ้ายแล้วแล้วไหลมาแทมมี่อับราฮัมโอ้โหแม่พยายามจะยิงฉีกหนีมือไม้เบยองก็ก็ยังไม่ผ่านมืออยู่ดี โอ้มันครับต่างฝ่ายต่างพยายามขึ้นเกมรุกบุกใส่กันครับมิลานขึ้นเกมมาบาดครับเบนนาแซครับวิ่งแข่งกับคิสซานเต้แต่คิสซานเต้ตัวใหญ่กว่าเยอะครับ ปาทิซิโอเปิดบาลเราแม่นที่อาบราฮัมแต่อาบราฮัมเองก็พักบอลให้เพื่อนไม่แม่นครับ บอลเป็นของมิลาน โตนาลี โตนาลีให้ที่เบนนาแซ ไหลออกด้านข้างที่คูนิชคูนิชคืนมาที่เบนนาแซผิวหนีด่านแรกมาได้ให้บาฮิมบาฮิมตอกส้นย้อนย้อนขึ้นมาเบนนาแซเล่นเล่นไม่ได้ครับเล่นยากฮะโอ้โหเราจะโดนโรม่าสวนครับคริสตานเต้ด้านบนมีซาเลฟสกี้ขอบอลอยู่บอลถึงที่ซาเลฟสกี้ดวลกับเตโอพริ้วหนีมาแล้วโซบาเคนพิงแล้วบังบังแล้วแต่โอ้โหแหมโดนโตโมลี่นี่มาดักเก็บกินได้ในจังหวะสองครับแต่บอมยาวขึ้นหน้ามานี่ก็เป็นบอลของเจ้าบ้านทางฝั่งของโรม่า มันซินี่ครับมาที่ซาเลฟสกี้ ซาเลฟสกี้ไหลเข้าด้านในมาติชแทงต่อที่แทมมี่อับราฮัมแล้วสปีนาโซล่าเข้าขวาแล้วแต่เรื่องจ่ายมาโซบาเคนโน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอ เอส โรม่าได้ประตูออกนำจนได้ครับโอโอลาโซบาเคนครับเบิร์กสกอร์ขึ้นนำให้กับเจ้าบ้านไปก่อนครับในทีที่เจ็ดสิบหกครับ โอ้มาเลยครับกองหน้าชาวนอร์เวย์ ผิวดีต้องชมแทมมี่ครับที่ให้ ทางฝั่งสปีนาโซล่าครับที่เติมขึ้นมาก่อนสปีนาโซล่าเนี่ยจะค่อนข้างใจเย็นครับล็อกเข้าด้านในแล้วไหลต่อให้โซบาเคนที่มีตำแหน่งในการทำประตูที่ดีกว่าครับ ไหลมาโซบาเคนก็ไม่ต้องจับฮะซัดแรงๆเน้นทางหน่อยก็เป็นประตูเลยครับ เอาละครับแหมลูกทีมของจามูครับขึ้นนำไปก่อนแล้วเวลาเหลืออีกประมาณสิบห้านาทีครับ เอซีมิลาน จะแก้เกมอย่างไรดีเตโอเอนันเดสฝากมาราฟาเอลเลเอาเลเอาคืนให้กับเตโอ เบนนาแซ โอลิวิเยชีรูหูจะตวัดยิงก็ยังยิงไม่ได้ครับอย่ามาที่ชีรูอีกทีหนึ่งโอ้ต้องลุมล้อมสองหรือสามคนนะถึงจะเอาชีรูอยู่ครับแต่ไม่อับราฮัมพริ้วดีหนีไม่พ้นครับเสียบอลมาที่ชีรูชีรูต่อที่เลเอาพริ้วมาสวยมากหลุดมาแล้วแล้วก็เลยจะยิงโอติดบล็อกครับโอ้เป็นกุมบูล่าฮะแม่ล้มตัวสไลด์ดักเอาไว้ได้ทันครับ วินาทีสุดท้ายครับโอ้ไม่เช่นนั้นนี่โอ้มิลานมีโอกาสลุ้นประตูตีเสมอครับแต่ลุยกันต่อครับ โตนาลี่ครับฝ่าบายบาฮิบดีอาร์แล้วต่อชีรูเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหยังยังไม่หนีมือปาทิซิโอฮะเลยรับรับอยู่มือควางไกลขึ้นมา โซบักเคนครับออกด้านข้างที่ซาเลฟสกี้ก่อนจะวางยาวขึ้นไปเป้าหมายคือแทมมี่โดนดักได้อยู่แต่ยังเก็บได้จังหวะสองครับย้ำมาทีที่โซบักเคนไหลมาโอ้โหไม่แม่นกับแทมมี่อับราฮัมครับไมเบยองก็หัวตูมเดียวโด่งๆยาวๆขึ้นหน้ามาเลยเอาจะมงเช็ดต่อให้เพื่อนก็ไปเข้าทางของโรม่า มันซินี่ คิสตันเต้ คิสตันเต้ย้อนมามาติช การได้มาของมาติชได้ช่วยให้แดนกลางของโรม่าซีซั่นนี้นี่คุมเกมได้ดีขึ้นนะฮะ โอ้มาติชเป็นกองกลางที่ค่อนข้างเก็บบอลกับตัวได้ดีแม้ว่าความเร็วจะช้าลงไปหน่อยแต่เจ้าตัวก็ยังชัวร์อยู่นะครับในการออกบอลแต่ละครั้ง โอ้ทดเวลาบาดเจ็บแค่นาทีเดียวเท่านั้นครับไม่มีเวลาเหลือให้มิลานแก้ตัวแล้วจังหวะนี้ต้องได้นะครับชิรูเจ้าโยกหนีหนีไม่พ้นครับแบบนี้เกมจบลงครับโอ้โหเป็นชัยชนะของทั้งฝั่งเจ้าบ้านครับ เอ เอส โรม่าก็เฉือนเอาชนะ เอ ซี มิลานไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูประตูชัยจากคนนี้นะครับโอลาโซบาเคนครับในนาทีที่เจ็ดสิบหกครับ โอ้ถือว่าเป็นเกม ลุ้น top four ที่สนุกสุดมันเกมหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่ามีการเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่ทั้งสองฝั่งเลยฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมการแข่งขันในคู่นี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะฮะ ฝากติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะฮะทั้ง สาม ช่องทางนะครับ พากย์เองนักเลงพอของเราทั้ง Facebook YouTube และ TikTok นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
But I've been in a rut for some days, feeling down and out, make my soul wanna hide. It's been too long since I've been outside, doing the healing now.